นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด ดอท คอม ท่านจะได้สปอตตัวจริง หลังจากท่านชำระค่าบริการที่เหลือแล้ว ขอบคุณครับ
บ่ได้ย่อ บอกจากใจ ว่ามักเอื้อยหลายและถูกใจ แต่เจ้า หลงคารม เข้าแล้วเต็มเป่า
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิดดอท
แพ้ทางสาวเฒ่าโอ้ยมักเจ้าอีหลี
คอม
มาแล้วครับมาแล้วหน่วยรถบริการเคลื่อนที่ขายที่นอนยางพาราที่นอนปิกนิกมาแล้วครับและรับซื้อล้อแม็กรถยนต์เก่าพังแตกล้อแม็กที่ไม่ได้ใช้แล้วให้ราคาสูงพร้อมรับซื้อโทรศัพท์มือถือเก่าหรือจะนำมาแลกที่นอนก็ได้เชิญครับเชิญครับหน่วยรถบริการเคลื่อนที่ขายที่นอนยางพาราที่นอนปิกนิกมาแล้วครับและรับซื้อล้อแม็กรถยนต์เก่าล้อแม็กพังล้อแม็กแตกหรือล้อแม็กใช้ไม่ได้แล้วให้ราคาสูงพร้อมรับซื้อโทรศัพท์มือถือเก่าเสียหน้าจอแตกหน้าจอพังเครื่องเปิดไม่ติดนำมาขายให้เราได้เลยนะครับหรือจะนำมาแลกที่นอนก็ได้นะครับเชิญครับเชิญครับ
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิดดอทคอม นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด ดอทคอม
มองแล้วเชอ เบิดเธอเลย หัวใจละเมอเธอไม่เมียงมองมาหลอกให้รักแล้วก็ไม่รับรองเล่นเชิงให้ร้องรุ่นน้องใจละลาย